Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
ครับก็วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ในช่วงของวันสงกรานต์ นะครับ ผมก็จะทำงานนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ ให้ดูนะครับ ให้ดูเพื่อแบบว่า ตอนนี้อยู่กับน้องวีเหมือนเดิม นะครับอยู่กับน้องวีน้องวีกำลังเตรียมของข้างล่างให้ผม ผมก็อยู่ข้างบน นะครับข้างบนนี้นะ นี่น้องวีนี่มือโปรนะครับตอนนี้ เดี๋ยวน้องวีก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ สิ้นเดือนนี้นะ น้องวีจะกลับบ้านแล้วตอนนี้ผมก็ กำลังยิงฝ้านะครับผมฝ้าเราใช้เป็นไม้ไผ่ สับฟากนะครับซึ่งแบบ เผื่อแบบ ท่านใดนะครับที่ดูคลิปผมอยู่เนี่ยก็ดูนะ ก็คือ ของผมเนี่ยฝ้าผมเนี่ยผมจะ ทำการเหลาข้อก่อนนะครับใส่ข้อให้มันเรียบนิดนึงเพราะว่า เวลาถ้ามันเป็นหลังคาที่แบบ ใช้ฟากทั้งสองชั้นเนี่ยซึ่งมันต้องการความเรียบนิดนึงถ้าเกิดว่ามันไม่เรียบเนี่ยมันมีการนูนซึ่งเวลานูนเวลาเราใส่ยิงปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ เรียบมันจะไม่สวยนะครับ แล้วก็ บ้านที่ผมทำเนี่ยหลังนี้นะครับก็คือ อย่างที่บอกคือเป็นงานบิว หรือมันเป็นทรง A-frame นะครับรื้อออกแล้วก็ ขึ้นใหม่นะครับเป็น ขึ้นผนังใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะครับผม จากดูที่ดูโครงสร้างนะฮะเดี๋ยวผมใช้ดูนะ ครับ นี่อันนี้คือชั้นล่าง โครงสร้างชั้นล่างก็จะเป็นเหล็กนะครับของเก่านั้นเราก็ใช้ ของเก่าก็ค่อนข้างที่จะ สลับซับซ้อนนิดหนึ่งนะเพราะว่า ถ้ามันวางแบบตามสเต็ป ที่ผมคิดอ่ะมันจะไม่ได้นะครับ ก็เลยเอาใส่แบบนี้เอานะใส่เหล็กเอา ฝังในนะครับฝังในแล้วก็ยึดติดกับไม้ไผ่ ที่เป็นเสานะครับอันนี้นะผมใช้3ต้นเลยนะตรงนี้นะ ดูนะครับ นี่คือหลังที่ผมเสร็จแล้วประมาณ 99% หลังโน้นนะฮะ 99% นะ เพราะว่าเหลือแค่ลงสีนะครับนิดหน่อย รายละเอียดนิดหน่อยนะตรงนั้นนะห้องน้ำอยู่ข้างล่าง ห้องน้ำก็เหมือนเดิมเหมือนกัน นะครับผมไม่ต้องทุบปูนตรงนี้ ด้านหน้าเนี่ยทุบออก แล้วก็ ยกพื้นจากพื้นเดิมขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เทนะครับเทปูนเข้าไปแล้วก็ มันจะได้ไม่ต้องมีบันไดเพราะว่ามันต้องแยกเป็นสองห้องนะห้องเพราะว่าบ้านหลังเนี้ย สองหลังเนี่ยเราใช้แบบ สองชั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นการใช้งานนะต้องได้ทั้งสองชั้นก็คือแยกห้องน้ำเลยบนล่างนะครับ นะ ดูครับ ดู นู่นเลยฮะมีช้างด้วยนะ ครับ ก็คือครับจุดที่ผมทำงาน มีช้างนะครับซึ่งแบบ บางทีก็ <laughs> happy นะ สมัยตอนเด็กๆผมชอบช้างมากอยากซื้อช้าง แต่ว่าตอนนี้มันค่อนข้างจะแพงมากนะครับเราก็ได้แต่มาอยู่กับเขาแล้วก็มาเห็นเขา มาให้อาหารเขานะครับดูเพื่อนๆดูนะ เนี่ยดูโครงสร้างนะครับ ก็นะครับจริงๆแล้วไม้ไผ่ เป็นอย่างที่รู้กันก็คือ มันสุดยอดจริงๆนะไม่รู้จะพูดคำไหนที่มันแบบให้คนเชื่อนะ มันสุดยอดจริงๆขอให้เรา ป้องกันมอดให้ได้นะครับแล้วก็ ส่วนรูปแบบดีไซน์อยู่ที่เรานะครับ เราก็จะคิดทำแบบไหนก็ได้นะครับ เนี่ย ให้ดูน้องวีนะ น้องวีครับ สนุกไหมฮะ สนุกไหมครับน้องวี
สวัสดีครับ
น้องวีกำลังขัดฟากเลยอันนี้เราขัดเพื่ออะไรนะน้องวีนะ
ครับ ฮะ
เราขัดฟากเพื่ออะไรครับตอนนี้
อ๋อขัดฟากให้มันสวยครับ เพราะว่ามันจะมีคราบดินคราบอะไรติด แล้วก็มันจะได้สวยเงาดีด้วยนะครับ
โอ
ถ้าทาสีนี่สะอาดเลยนะครับ
้
ดูสะอาดดีครับ
โหสะอาดเลยเนาะ
ใช่ครับ
สุดยอดมากเลย นี่น้องวีสุดยอดมากนะตอนนี้น้องวีแบบเก่งแล้วนะ แล้วก็ เดี๋ยวน้องจะไปอยู่บ้านแล้วนะครับผมก็ ตอนนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เรายังถ่ายด้วยกันอยู่นะครับผม นี่ฮะกำลังขัดสวยงามเลย มีปั๊มลมตัวหนึ่งนะ ยอดมาก นะครับก็ ดูบรรยากาศส่วนตัวผมชอบมุมนี้นะครับผมบอกเลยนะ ผมบอกเลยว่าผมชอบมุมตรงนี้มาก คือ ขอแค่มันเขาเรียกอะไร ขอแค่เราได้อยู่กับไม้ไผ่แล้วก็ สีเหลืองๆมองฟ้าขึ้นไปนะครับ คือบ้านสไตล์ผมเนี่ยผมบอกเลยผม ไม่ชอบบ้านสไตล์ที่แบบว่ามันมีความ เหมือนบ้านทั่วไปที่เขาทำกันนะฮะ บ้านปูนบ้านอะไรพวกนี้นะเพราะว่า มันนี่เป็นศิลปะเท่าไหร่แต่มันดีนะครับมันก็ ดีนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราชอบแบบนี้นะครับ ดูครับ สุดยอดมากเลยนะดู แบบมุมเนี้ยมันสวยจริงๆอ่ะเพื่อนๆ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำงานต่อนะให้ดูเป็นระยะไปนะเพื่อนๆนะ ลุยกันเลยครับผม ส่วนฟากไม้ไผ่เนี่ย นะครับฟากที่ผมใช้เนี่ยเป็นฟากที่แบบว่า ซึ่งแบบ ถือว่าคุณภาพค่อนข้างดีนะครับ ผมสามารถ ตัดแค่นี้มันก็ไม่หลุดนะ ถ้าเกิดฟากที่เราซื้อตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ย ซึ่งการตีของเขาเนี่ยการสับมันจะไม่แบบ ไม่ได้สับเพื่อ คือไม่มีความพิถีพิถัน นะครับส่วนฟากผมเนี่ยดู ตัดแค่นี้ก็ไม่หลุดนะ ผมตัดแค่นี้ก็ไม่หลุดนะแบบ ประมาณสัก30เซน40เซน สบายๆนะครับ ดูลักษณะการสับ ซึ่งแบบว่าเป็นฟากที่มีคุณภาพสูง เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้นะเมื่อกี้มันร่วงนะผมไม่มี ที่แขวนแบบว่าที่หนีบนะ เดี๋ยวผมจะยิงให้หมดก่อนแล้วผมจะถ่ายให้ดูสุดท้ายนะครับผม ไปดูกันนะครับตอนจบตรงฝ้าแผ่นนี้นะ เอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะผมก็ได้ยิง ฝ้านะครับหลังคาของชั้นล่างเสร็จหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ตอนนี้ก็แบบร้อนมากนะมีเหมือนมีฝนจะตกแล้วก็ มาแล้วก็หายไปนะครับดูนะ ดูฝั่งนี้กันนะครับ นี่ฮะ ชั้นล่างนะตรงนี้นะ สุดมานี่เลยแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งนะ อันนี้ก็ติดห้องน้ำนะครับเรายังยิงไม่ได้ตรงนี้นะเราต้องทำห้องน้ำก่อนนะก็คือ ด้านหน้านี่เสร็จหมดแล้วนะครับดู ฮะ นี่เลยนะครับ เนี่ย วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับคือ วันที่16 เมษายนนะครับซึ่งเป็นวันสงกรานต์อยู่แต่ร้อนมากดูเหงื่อแตกแบบสุดๆเลยนะ น้องวีอยู่ข้างล่างนะครับคอยส่ง ฟากให้ผมนะ นะครับตอนนี้ฟ้ากำลังร้องนะครับแต่ไม่รู้จะตกตอนไหนนะ มาแบบหยอกๆแล้วก็หายไปนะครับดู ต่อไปผมก็จะ ดึงเชือกนะครับแล้วก็ขีดให้ตรงผมจะตัดขอบ ด้านล่างให้เท่ากันนะครับผม โอเคไปกันเลยนะ โอเคนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับก็ ผมก็ได้ทำการวัดนะครับระยะที่ผมจะตัด ปลาย ชายของฟาก หรือ ปลายของฝ้าที่เป็นฟากไม้ไผ่ที่ผมยิงนะครับ ตอนนี้คือ ตัดไปแล้วได้ประมาณสักเมตรหนึ่ง มันตัดยากนะเพราะว่ามันหย่อนนะมันไม่ตึง เดี๋ยวดูนะ อันนี้หลังที่เสร็จแล้วนะ นี่นะครับ ไล่ไม้ผมขีดเส้นไว้นะ ขีดเส้นตรงนี้ไว้นะครับดู นะครับก็ เราก็จะค่อยๆตัดครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาตัดนิดหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราหนีบ ให้มันมีความแข็งมันไม่สั่นเพราะว่าผมจะใช้ เลื่อยชักที่มันเป็นแบตเตอรี่มันจะไวกว่าถ้าใช้มือนี่เหนื่อยเลยนะเอาเรื่องเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศข้างล่างนะครับว่า บ้านสองหลังเป็นยังไงนะครับ EP นี้จะเป็นอีกหนึ่ง EP นะครับที่ผม สร้างตรงนี้นะใช้เวลาหลายเดือนเลยนะ ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูน้องวีนะ น้องวี กินน้ำเหรอครับ
น้ำครับ
ร้อนไหมน้องวี
ร้อนมากเลย
ร้อนมากเลยนะ <laughs> เดี๋ยวช่วงปลายเดือนจะพาน้องวีไปเที่ยวอุทัยธานีนะครับ
ทีนี้
แล้วก็เราจะพาน้องวีไปอบรมนะ
แน่นอน
ครับช่วงประมาณปลายเดือนนี้นะครับปลายเดือนเมษาผมจะ มีอบรม ให้กลุ่มวิสาหกิจที่ อุทัยธานีนะครับเดี๋ยวพาน้องวีไปด้วยนะครับ นี่ฮะดูเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างให้เพื่อนๆดูนะว่า ตอนนี้งานคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับโอเค นะตอนลงไปนะ อันนี้ดูข้างในก่อนนะครับ สีเหลืองอร่ามสวยงาม นะครับ ผมมีบันไดที่ผมเคยทำใหญ่ที่สุดแล้วก็หนักที่สุดนะครับ ตอนนี้มันแห้งไปแล้วนะใช้เวลายกประมาณไม่ใช่ใช้เวลาให้ใช้คนยกประมาณ4 คน 5 คนนะหนักมากเวลาตั้งขึ้นนะ ตอนนี้มันแห้งมันจะเบาหน่อยนะ นี่ครับ จริงๆวิธีการลงบันไดที่ถูกต้องคือเราต้องลงด้านนี้นะ ตามแบบสมัยโบราณเลยนะ ขึ้นหน้าแล้วก็ลงหลังแบบนี้ฮะ เพราะ ว่าถ้าเราหน้าลงเนี่ยบางทีเราจะหัวทิ่มได้นะทุกคนนะ ไปดูกัน นี่นะครับ นี่ครับ นี่ เราก็ต้องตัดขอบ ข้างล่างตรงนี้นะฟากให้เท่ากัน นะครับ ดูหลังนี้ครับ นี่ที่โอเคแล้วนะ ผมจะถ่าย ให้ดูอีกครั้งหนึ่งตอนที่มันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะ ให้ดูนะ อันนี้ก็เป็นราวตากผ้าทำไว้นะเดี๋ยวเราต้องถอด ครับดูข้างบน นี่ฮะ นี่นะครับ ดูนะครับดู ก็ คือตอนนี้ก็ยังรกนะครับเพราะว่าเราก็ไม่มีที่อยู่นะครับก็เอาของเอาอะไรไว้วางไว้ก็จะดูแบบ ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แต่เราจะเก็บตอนที่เราเสร็จงานนะครับ ตอนที่เราเรียบร้อยหมดแล้วก็เก็บอีกที ตรงนี้ก็ยังมีเชือกที่ยังไม่ได้พันนะครับ ต้องพันเชือกยึดติดกันไว้นะครับทุกจุดเลยตรงที่แบบ ที่มีเสาใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีข้างตรง พวกตอหม้อเนี่ยผมจะเทปูนขึ้นมาแล้วก็ ไปต้องทำ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไปต้องวางนี้ทำเป็น โครงให้มันเพราะว่ามันจะได้แน่นขึ้นนิดนึง นะครับอันนี้เป็นงาน ต่อเติมนะครับหรือแล้วก็ต่อทำขึ้นมาใหม่ต่อเติมใหม่ นะครับหรือเราทำใหม่นะ ดู มันดูข้างหลังนะ นี่ข้างหลังเป็นนี้นะ นี่นะครับข้างหลังจะโดนแดดเยอะนะเพื่อนนะเพราะว่า แดดในตอนเย็นก็ส่องลงมาตรงนี้ผมยังไม่ได้ลงสีนะเดี๋ยวกะว่าจะลงทีเดียวนะครับ เดินขึ้นมาตรงนี้นะ บันได นะครับขึ้นมา บนบ้านนะครับ บนบ้านเลย ไปดูข้างบนกันนะ ขี้หนูเต็มเลย นะครับ นี่ตรงนี้นะ นี่ ชั้นบน มองลงมาก็จะเห็นช้างอยู่ข้างล่าง นะครับ นี่ครับ ดูข้างบน โอเคนะ นี่ก็เป็นหน้าต่าง นะครับหน้าต่างประมาณนี้ นะครับพื้นก็อันนี้คือ ช่วงนี้ก็แบบไม่มีลูกค้ามานอน นะครับ ใช้พื้นแบบเอาเสื่อมาปูก็ดีนะครับก็ช่วยได้หลายหลายอย่างนะเรื่องฝุ่นเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับได้หมด นะครับ จริงๆ ที่นี่ปัญหาอย่างคือฝุ่นเยอะมากเพราะว่ามันมีช้างเล่นฝุ่นข้างล่างนะครับมันก็จะดีดขึ้นมานะ ก็ ประตูเราก็ปิดไว้ก็ได้นะ ปิดประตูไว้ก่อน นะครับดู ก็โดยภาพรวมก็โอเค นะครับก็มันมีอาการแบบ ก็คือต้องเข้าใจนะครับว่าบ้านหลังนี้เราทำโดยการบิ้วแบบ มันไม่ได้เป็นไผ่ทั้งหมดนะครับมันมีโครงสร้างบางตัวที่แบบ มันเป็นเหล็กแล้วก็ของใช้ของเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเนี่ย ในส่วนตัวผมชอบไม้ไผ่ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือแบบว่าก็มีเหล็กมีอะไรอันเก่าอยู่ซึ่ง เขาเรียกอะไร ก็ยังแบบไม่ร้อยนะครับไม่100%ในเรื่องของความมั่นใจผมมั่นใจไผ่มากกว่านะ เพราะว่ามันความเป็นศิลปะความเป็นอาร์ตมันก็ยังไม่ร้อยนะครับเอาง่ายๆคือยังไม่100% ก็ในระดับหนึ่งนะครับ ใช้เวลาพอสมควรนะครับก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปข้างหน้ากันต่อนะ โอเคนะครับเพื่อนๆครับก็สำหรับ EP นี้นะ ก็เป็นอีกหนึ่ง EP ที่สำหรับผมสร้างบ้าน2ชั้น จากไม้ไผ่ ซึ่งแบบ modify นะครับ modify จากของเดิม นะครับเป็นบ้านแบบส่วนตัวนะที่แบบ ไม่ได้แบบว่าอะไรมากก็คือ ใช้ธรรมชาติเป็นวัสดุจากธรรมชาติ เราก็จะรอดูว่ามันอยู่ได้นานจริงๆกี่ปี นะครับโดยข้อมูลที่เรารู้กันอยู่ก็นานหลายปีนะ ก็เป็น10 10 20 ปีก็ได้นะครับในเรื่องของ ส่วนที่มันเป็นพื้นที่ใช้สอยด้านในนะครับ ถ้าไผ่โดนแดดโดนฝนก็ไปเหมือนกันนะ ไม่กี่ปีก็ ผุแล้วนะ เพราะว่ามันไม่ชอบความชื้นไม่ชอบน้ำไม่ชอบแดดเท่าไหร่ นะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมนะ อย่าลืมกดไลค์นะให้ผมด้วยนะกดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ